ลิซ่าปิดเยาวราช-ห้างนิวเวิลด์ถ่าย MV ROCKSTAR อัปเดตวงการบันเทิงไทยและต่างประเทศเมื่อโลกนี้คือละครโดยร้านมายองนะครับ สวัสดีครับลิซ่าแบล็คพิงค์ช่วยผลักดัน Soft Power ไทยแล้วนะครับ เลือกแลนด์มาร์คสำหรับประเทศไทย อย่างเยาวราชและห้างนิวเวิลด์บางลำพูเป็นสถานที่ถ่ายทำ MV เพลงใหม่ ROCKSTAR มีกำหนดปล่อยวันที่ 28 มิถุนายนนี้นะครับ สร้างความฮือฮาไปทั่วเมืองเมื่อลิซ่าปล่อย MV Teaser เพลง ROCKSTAR ความยาวเพียง 10 วินาทีออกมาเรียกน้ำย่อยให้กับแฟนๆ นะครับ และพบว่าเธอแอบมาซุ่มถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงเดี่ยวเพลงแรก ภายใต้บริษัทของตัวเองที่บ้านเกิดประเทศไทย พร้อมเลือกสถานที่ยอดนิยมอย่างเยาวราชและห้างนิวเวิลด์บางลำพู ให้ปรากฏอยู่ในเพลงที่จะเผยแผ่ออกสู่สายตาชาวโลกครับ ในทีเซอร์เพลงชื่อ Rockstar นี้มีฉากที่เห็นได้ชัดเจนว่าถ่ายทำในประเทศไทยคือฉากลงมาจากบันไดเลื่อนในห้างที่มืดมิด มีเพียงแสงไฟสีแดงสาดส่องอยู่ด้านหลัง ซึ่งคนที่คุ้นเคย จะรู้ดีว่านี่คือภายในห้างสรรพสินค้านิวเวิลด์บางลำพู ที่ถูกทิ้งร้างมานานกว่า 10 ปีครับ แต่ล่าสุดทางสำนักงานเขตพระนครได้เข้าปรับปรุงพื้นที่เพื่อพัฒนาเป็นสถานที่ท่องเที่ยว และเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ในบริเวณเกาะรัตนโกสินทร์นั่นเองครับ สถานที่อีกแห่งคือเยาวราชโดยมีซีนที่ลิซ่านั้นยืนตระหง่านอยู่กลางถนนเยาวราชยามค่ำคืน มีป้ายไฟนีออนเขียนชื่อร้านเป็นภาษาไทยและภาษาจีน ปรากฏเป็นฉากหลังอย่างสวยงาม และซีนที่ลิซ่าเดินอยู่บนถนนท่ามกลางเหล่าแดนเซอร์ทำให้จินตนาการถึงภาพการเต้นยับ กลางถนนเยาวราชที่เราจะได้เห็นกันใน MV ตัวเต็มนี้ครับ นอกจากนั้นยังมีซีนผู้ชาย 3 คนนั่งอยู่หน้าร้านสักซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งของประเทศไทย ในสายตานักท่องเที่ยวเช่นกัน แม้ว่า Blackpink นั้นจะต่อสัญญากับต้นสังกัดเดิมในงานของวง แต่สมาชิกทั้ง 4 ก็ไม่ได้ต่อสัญญาเดี่ยวกับทาง YG Entertainment นะครับ โดยลิซ่าเลือกเปิดบริษัทของตัวเองที่ชื่อว่า L Loud พร้อมจับทำสัญญากับค่ายเพลงระดับโลกอย่าง RCA Records ในการทำผลงานเดี่ยว ซึ่งเพลง Rockstar นั้นเป็นผลงานเพลงชิ้นแรกภายใต้ความร่วมมือดังกล่าว ติดตาม MV เพลง Rockstar ของลิซ่าที่เข้าในเช้าวันศุกร์ที่ 28 มิถุนายนนี้พร้อมกันเวลา 7 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยครับ ร้านมายองเป็นศูนย์รวมสรรพสินค้าราคาถูก เป็นร้านค้าธงฟ้าประชารัฐ รับบัตรประชารัฐและแอปเป๋าตังครับ สนใจสินค้าคิดไม่ออกไปที่ร้านมายองได้เลย อัปเดตวงการบันเทิงไทยและต่างประเทศโลกนี้คือละครโดยร้านมายอง ก็สิ้นสุดเพียงเท่านี้ ติดตามกันได้กับรายงานข่าวใหม่ๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
อัปเดตวงการบันเทิงไทยและต่างประเทศเมื่อโลกนี้คือละคร โดยร้าน มายอง